สวัสดีครับ มาดูสินค้าขายดีกันครับเดรสเจแปน ขายดี ทั้ง หน้าร้านทั้งขายส่งนะครับ สินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อย ยิงป้ายเรียบร้อยสวยงามสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับไปดูความสวยกัน ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยนะครับ ยิงป้ายเรียบร้อยสวยงามนะครับยิงป้ายแล้วสวยงาม สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเนี่ย โอ้ยสวยมากๆนะครับนี่ครับ ส่งก็ถูกนะครับ เอาไปขายเอาเร็วเอาไวเอามันนะครับ ขายตัวละร้อยตัวละร้อยนี่ออกดีมากนะครับ ขายเอาเร็วขายเอาไวขายเอามันนะครับนี่ ขายตัวละร้อยได้สบายครับเนี่ยขายตัวละร้อยยืนรับเงินอย่างเดียวเลยนี่สวยๆอย่างนี้นะครับ แนะนำให้ไปขายตัวละร้อยครับตัวละร้อยขายเร็วๆขายไวๆเลยเนี่ยดูดิลูกไม้ดิ โอ้ยสวยมากๆเลย เพราะที่ร้านก็ขายอยู่ตัวละร้อยครับขายอยู่ตัวละร้อยกำไรน้อยก็ไม่เป็นไรครับกำไรน้อยแต่ว่า ได้เงินเร็วครับ กำไรน้อยได้เงินเร็วนะครับ ดีกว่าขายแพงแล้วได้กำไรช้า ขายเอาเร็วขายเอาไวนี่ขายตัวละร้อยขายตัวละร้อยได้กำไรเร็วครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อย สินค้าได้พร้อมขายได้เลยครับรีดให้เรียบร้อยยิงป้ายเรียบร้อย สวยงามเลยสวยงามทุกตัวครับ สวยงามทุกตัว เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย มีเดรสสั้นเดรสยาวก็มีนะครับปนๆกันไปนะครับ ลายสก๊อตก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลย ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ อย่างนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นยีนก็มีนะครับ เป็นยีนก็มี ยีนก็สวย ลูกค้าไปขายตัวละร้อยครับ ขายตัวละร้อยขายเอาไว้ ขายเร็วเอาไว้นะครับ ขายยังไงก็ได้ให้มันได้ ให้ได้ทุนเร็วครับให้ได้ทุนเร็ว อย่างน้อยสักวันสองวันต้องได้ทุนครับได้ทุนที่เหลือก็ตีเป็นกำไรหมดเลย พอที่ร้านก็จะทำอย่างนั้นครับ ขายวันแรกสองวันแรกนี่ต้องให้ได้ทุนก่อน วันที่สามที่สี่ก็ เอาเป็นกำไรได้เลย หาตลาดสวยๆนะครับหาตลาดสวยๆตลาดก็ที่ไม่แรงอย่างเงี้ยเอาไปขายตัวละร้อยขายตัวละร้อยนะครับ ขึ้นป้ายให้สดขึ้นป้ายตัวร้อยให้เด่นๆครับขึ้นป้ายตัวละร้อยให้เด่นๆแล้วก็ขาย แจ่มๆเลยขายดีมากๆนะครับอยู่ในเพราะเป็น งานตัวนี้มันขายได้ตลาดทุกตลาดครับตลาดเช้าตลาดเย็นได้หมดเลยตลาดเช้าตลาดเย็น ขายเร็วขายเอาไว้ขายร้อยเดียวนะครับขายร้อยเดียวพอ กำไรเร็ว อะไรที่มันขายได้กำไรเร็วมันก็จะเห็นกำไรเร็วครับ อย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลย สวยตาแตกสวยตาแตก ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆเป็นเดรสเจแปนนะครับเป็นเดรสเจแปน เดรสเจแปนสวยๆอย่างนี้เลย นี่อะไรอีก งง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 อ๋อเป็นอย่างนี้ ขอจีนสวยๆอย่างนี้เลย ดูความสวยกันไปเรื่อยๆนะครับดูความสวยกันไปเรื่อยๆสวยแบบนี้เลยนะครับ อย่างคัดมาเรียบร้อยสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับพร้อมขายได้เลย แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยเนี่ยผมสวยอยู่ประมาณนี้เลย ลองดูครับลองดู เราจะติดใจนะครับเราจะติดใจ เพราะทางร้านก็ขายส่งขายปลีกแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วขายดีมากครับ สวยๆทุกตัว ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยพร้อมขายได้เลยผ้าลินินผ้าฝ้ายก็มีครับ กับผ้าลินิน ลายดอกมีผ้าชีฟอง รวมผ้านะเป็นรวมผ้านะครับผ้าลินินผ้าฝ้ายผ้าชีฟองผ้าคอตตอนรวมหมดเลยนะครับ เป็นรวมแบบแฟชั่นแบบเรียบๆนะครับผู้ใหญ่ใส่ได้วัยรุ่นใส่ดี นี่ก็ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็มี เลย อ๋อส่งมานี่แขนกด ส่งแขนกดอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลย โอเคครับตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับเป็นเดรสเจแปนนะครับเราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยรีดเรียบร้อยยิงป้ายเรียบร้อยสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับใครสนใจไงก็ทักมาด่วนๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ